อามในนี้มีนมอามในนี้มีนม
หม้อ อ่ะฮะฮะ
มีนม
มีนม
ใช่มีนม นมหลายๆตัวเนี่ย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 
ไอ้ดอกนี่ไปไหนอะ หลังหลังหลัง
เรียบร้อยฮะคนคนล่องหน ตายละ มายกกล่อง
โอเค
อ้าวทำไมล่ะทำไมไม่เห็นนะมันอยู่ข้างๆอ่ะ
มึงเดโฟกัส มึงเดโฟกัส้ป่าบาดโทษ
โอ
ไม่เห็นจริงจังกันนะเมื่อกี้
โอเคครับนี่เป็นเกมแรกที่เราเล่นต่อจาก ต่อจากคราวแล้วที่เราได้เล่นกันนะฮะ นี่ก็ถ้าเราจบเกมเราก็จะมาที่ arena เพื่อที่จะแบบต่อสู้นะฮะหาผู้ชิงแชมป์ชิงแชมป์เดี๋ยว
อ๋อเพื่อเพื่อเพื่อที่จะคุยตกลงปองดองกันเพื่อที่จะคุยคุยตกลงปองดองกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เราเราต้องคุยกันด้วยสันติภาพเออเกิดอะไรขึ้น อืมคิดร้ายกับผมเนี่ยอืมคิดร้ายใช่ไหมอ้าวเอ้ย <laughs>